ไม,ม,าาามาแล้วโมาแช้าจะบอกใครว่าไปม,มาจะใครก็จะฆ่าอู่ใครับใครรูลตัววกจิงจัมีโทษถึงกับวางชีวิตระรับธงปิ้วสวยคือส,สวสดงดงามจัดงานอะไรกัน งานอภิเศกของรถใครแต่งกับใครขวัดชนกับองค์เทพประธานควอนชโนกับเทพประธานใครให้จังตกตกที่องค์ยังไงเจ้าค่ะแกาเราเชื่ออะไรอาตัดอ่าไม่ได้ที่ยังไงอาชายังไงเจ้าค่ะอาย แต่ตรงมุดขาอยู่สักไกลเ็บอรางน่นใครเด่าชื่ออะไร สีอะไรกันเนี่ยไอ้ดูลไม่ได้อว่าไดลอ้ดะอไม่ได้เหรอไม่ได้หรอสีวิกาลรอสักครู่มีพยายามเอาล่เราะชื่ออะไร๋ฉ่ชื่อ อยากจะรู้จะว่าขวัญชนกบก้างหน้าตาปเป็นยังไงเงยหน้าแนะล้วคอามส,อสวนแมนบุ๊คม็ดเล็เฮ้ยไม่ใช่รเราเที่ยบมไดลาวเลวัญชนกแนนะ่น่ะ เราตะคร